จีออกจับเจือลูก เหี่ยนำมึงนี่ ปิดปากมันไว้แน่ มา มา แม่สิปิดปากไว้ก่อนมา หมากหยังอันนี้
หมากเขือเทศ
หมากเขือเทศ บ่แม่น บ่แม่นหมากเขือเทศ หมากกะทัน
หมากกะทัน
โดย สบายดีป้าลุงก่อนนะ จ้า ปิดฮ้านลงมาหาน้องวินรอบแลงพี่น้องเอ้ย ลงมาถามอาการทั้งแม่และลูกว่าเป็นแนวใดเนาะ โดย สบายดีสวัสดีเด้อ มึงนี่ งัวสิชนคน อย่าพาไปใกล้ อุ้ย อุ้ย งัวมาแต่ไสนี่ อุ้ย อุ้ย งัวสิเข้าสวนแม่ตุ้ยดิ อุ้ย อ้าว เอ้า <laughs> อุ้ย อุ้ย เชะก่อน เชะ เออ เพิ่นเอิ้นพ่อแขกเพิ่น แขกจ้ะ ไปไป ได้หมากกะทันของอ้ายพัดเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเซอร์เพิ่นซื้อมานำลาวเนาะ ส้มพี่น้องเอ้ย <laughs> หมาโคมแล้ว หุ้ย หุ้ย แล้วว่ะ หุ้ย ยังเอาไปให้แขกบ่ล่ะ โดย เอาไปให้แขกโดย โอ้ย แพงแขกแท้นี่ มาตุ้ยได้สะ ของตุ้ยได้สะ เอา อำลาผู้ อำลาผู้ เรากินบาดเดียวหมากเดียวแล้วปะ จุ่มเชียวบอกนะ ลงมาได้บ่ เออเนี่ย เออ น้องเจ น้องวินนะ วินเจ๊ เส วินเจ๊เอ้ย เศร้าแล้วบ่ เป็นใจนั่น เอ้ย ลินมาแล้ว มาเซ็ตโตให้แล้ว โอ้ย มึงเนี่ยชิดไปเลย <laughs> แม่สิช่วยถือก็บ่ได้
กินได้บ่นี่ เจ๊ท้องก็กินได้บ่
เจ๊ท้องกินบ่ได้
เอาไปเนี่ย
เอาถุงนี้เอา ปาเถอะ พี่แจ็คเอ้ย เอ้ย มาแล้ว แม่ตุ้ยเห็นยังอะนะ ใช้น้องมานี่ เถอะ เป็นจังไดนี่ ถามดู เออ มันยังอันนี้เพิ่นน่ะ น้องติดไข้เด้อลูก ในภาคนะ น้องชักจุบน้องก็เลยเป็นใจ เป็นใจอยู่บ่เมื่อคืนนี่
เป็นไข้คืนนี้
แน่ แน่ คนเก่งเป็นใจแล้ว เห็นน้องหลาดเห็นน้อง น้องเจ็บเลยลูก หมากกะทันซื้อนำอ้ายพัดอันเด้ เมื่อวานนี่เด้ที่เฮาเบิ่งคลิปอยู่รถ โอ้ย โทรหาบ่จันซื้อนำอ้ายพัดแน่รถ ที่แม่นเราจนเมามาเบิดพี่น้องเลย
เราจนเมา
เฮ็ดน้องนู่นน่ะ เอาไปให้แม่ตุ้ยอีก
ให้แม่ตุ้ยไว้นู่นน่ะ
ถุงนี้มันมีแจ่วนำน่ะ ถุงนั่นเฮาเอาไปกินในแจ่วมัน ตุ้ยเฮ็ดหยังอะนะ โดย อ้ายพัดหัวทองเด้ เสือเจ้าจื่อได้บ่ที่มาเกี่ยวข้าวนั่น
เออ พอจะแก้มแม่ค่ะ
งานเชฟ เฮ้ย ไปรอบหน้าแล้วแถมให้ได้นี่ แม่ตุ้ยว่าแซ่บ
หมากกะทันอ้ายพัดบัวทอง
โดย
แซ่บเด้อ ขอบใจ ขอบใจ
ไม่ไฟลุกแท้นะ
ยังชายเฮ็ดยังนี่ คั่นส้มบ่ตุ้ยนี่ อ๋อ ที่โตเต็มกระซ้ำพี่น้องเอ้ย
กินเบิดบ่คือข้าวนี่น่ะ
ยังอยู่เลย
มัวแต่เบิ่งทางนั้นทางนี้เดี๋ยวกูมุม
มันยังอะนะ
เอากัน โอ้ มัวแต่เดียวเบิ่งทางนั้นทางนี้เดี๋ยวโอ้โห
น้องเชอ ไปเบิ่งน้องบ่ลูก แม่ตุ้ยนึ่งข้าวบ่ เอิ้นแขกมากินแม่หมากกะทันนะ กินไหม
ไม่ย่านะ ลูกไผ่มา
ลูกไผ่มานึ่งข้าวโลดติ เอ้ย เป็นไง พังๆ เนาะ เออ ไปเบิ่งน้องไป โอ้ ดึงแขนแม่ไปเบิ่งน้องพี่น้องเอ้ย ไป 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 ไผ เป็นยังไงถามดู น้องเป็นไข้ โดย ถามอาอินดู อาอินเซาแล้วบ่ เจ็บท้อง
ไข้แน่แล้ว
เป่าให้เราแน่ เป่าให้เราแน่ อุ้ย เป่าให้เราแน่ลูกหละ
เอาเป่าให้อาแน่ โอ้ เจ็บท้องเด้
หั่น
เป่าให้
เจ็บท้องเด้ เซาแล้วบัดนี้สิแล้ว
ใส่จุบในบาดหนึ่ง คันจุบแล้วเซาเลย จุบก่อน จุบอาก่อน
ปากพัง เจ้าอาบน้ำปากแปรงแข้วอยู่บ่เช้านี้ เป่าให้อาอินแพงได้เป็นสโลปเป็ดเลย <laughs> สโลปเป็ดเลยค่ะ
โอ้ย เซาอย่างไรตี้ บ่เซาหายใจ
เซาหายใจได้บ่ เจ้าอาบน้ำกับพ่อจันมื้อเช้านี้แปรงแข้วอยู่บ่ หึ เอ้า อยากกินหมี่ โอ้ เอ้ยนิวยังต้มหมี่อยู่ สบายดีเอ้ยนิว
เอามาน้องไปดูไปอันนึง
ถุงเบิดบ่
เอ้า
เบิดก็กรอกไว้ลวก
โดย ฮะ ถ้อย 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 ไปหาถ้อยบัดนี้ <laughs> เพิ่นจะกินต้มหมี่ มาแล้วก็วุ่นวายเลย กับต้มหมี่ สองเอ้ยน้อง
บ่แล้ว อันลวกชิ้นนะ
มาเบิ่งหลานน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนได้นอนอยู่บ่วิน
น้องเป็นไข้
น้องเป็นใจ อุ้ย บาปน้องเด้ บ่เฮ็ดน้อง บ่เฮ็ดน้อง ลูกเลยสะ ลูกชักบ่จุบ บ่จัก บ่จัก ย่านเจ็บบ่ บ่เจ็บดอก น้องวินยังบ่เจ็บ น้องไห้ได โอ้ย วินนี่ไห้ได ระวังน้ำฮ้อนนะลูก อย่าพาน้ำฮ้อน น้ำฮ้อน พี่น้องเอ้ย ว่าแต่มาเบิ่งอาการน้องกับอาอิน แท้อยากมากินต้มหมี่น้องเอ้ยนิว แซ่บบ่ลูก แซ่บ เยี่ยม เอิ้นป้าลุงแน่ดุ ป้าเผ็ดบาดนี้นิว <laughs> เอามันเป็นหมี่อันนี้แม่บอกอยู่ว่าบ่ให้ต้ม นี่นี่นี่น้ำนี่น้ำ น้ำต้มแม่ตุ้ย ค่อยๆ มันมีเจ้าบ่เอารสอันหมูสับหั่นที่เจ้าเคยกินหั่น อันนี้รสต้มยำ ยังกินได้อยู่บ่ล่ะ อ้า ต้องหนีไปเก็บก็เป็นบาดนี้ ยังสู้ ยังสู้ พอแล้วลูกเอ้ย คันว่าบ่นั่นกะ เดี๋ยวป้าให้ ใช่อ่ะ ป้า ผู้ป้าลุงเอ้ย ตักเข้าตักออกส่ำกัน พอแล้ว คันว่ากินบ่ได้กะ มาแม่สิไปเปลี่ยนน้ำต้มให้ เอาบ่ เอาบ่ คือกินอันนี้เลยบ่ สิลุกได้เดี๋ยวนี้
แล้วดูเจ๊
ฮะ
เจ็บ
สรุปแซ่บ <laughs> หัว กินโดดนะเลย แม่ตุ้ยกะกินหมากกะทันนะคะของเขาเลยนะ มาเบิ่งทางแม่ตุ้ยกันพี่น้องเอ้ย ว้าโธ่ เรากำลังอันเฮ็ดผักส้ม ส้มผักเรา ขั้นตอนเฮ็ดผักส้มบ่ตุ้ย
เฮ็ดผักส้ม
ผักอ่อนๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้คือซาวเกลือได้มั้ยบ่
เออ ซาวเกลือ ซาวเกลือเนี่ยมันซาวเกลืออ่อนเนี่ยมันอันนี่ต้ม
เอายัง
ต้มน้ำขาวมาใส่
เออ
น้ำขาวมาเย็นใส่ มันเย็นเนี่ยกะใส่
ใส่เกลือ เกลือหมักไว้ก่อนสิดิ
เทียมหมักเกลือไว้ก่อนมันอ่อน ต้มน้ำขาวมาใส่
กินบัดนี้ติ อันคั่นว่านี่เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้
เบิดแล้ว
ไวอีหลี
นี่น้องนิวเพิ่นเอามือให้อัน
โดยน้ำเงินยังอยู่ อันที่พ่อแค่เอาขึ้นให้เมื่อเช้า
เออ ให้พ่อแค่เอาขึ้นให้หลานนี่เด้อ
ว่าจันก็บ่ได้กินเด้ เพราะว่าให้งดเด้ ของดงของดอง มายังนะ เอ้าเฮ้ย กินมีดูดเข้าตาบัดนี้
มีแต่ให้หมอนิวลงไปค่ะ
ใช้ลูก
เอามือคั่นเองแล้วเช้านี่
แซ่บบ่
แซ่บบ่แม่ เข้าตาแล้ว
เข้าตาแล้ว
เป่าเด้อ เอ้า
สิบ้านนี้
มัม
มันเผ็ดบ่ใส่นี่นะเด้อ
แม่นบ่ ลงมาหาน้องอันนี้ <laughs> น้องอยู่อู่
เข้าแล้ว
บ่ได้ชวน แม่ตุ้ย น้องแจ๊คหิวข้าวแล้วเชื่อ อายินกินข้าวกับหยังซะ เพิ่นให้กินอาหารอ่อนๆ ได้ช่วงนี้เนาะ
อันนั้นกินต้มไข่กับอันข้าวเจ้า
เออ คืออยู่เนาะเซอ เห็น FC เพิ่นบอกอยู่ว่ากินเป็ดบ่ได้เด้อว่ะ ย่านผิดกรรมเนาะเซอ
มันผิดกรรม
<laughs> ผิดกรรมผิดหยังหั้นแหละ หลายผิดแหละเนาะ เพราะว่าท้องไส้เฮาก็บ่ดี แม่ลูกอ่อนว่า
เป็ดเนาะก็ว่าได้ก็
แต่เป็นจั่งใด๋ซะอาการมื้อนี้
ไข้เนี่ย
กะรอดอยู่ติ <laughs> กะเมื่อวานนี่กะบ่รอดบ่ <laughs> เมื่อวานนี่เกือบข่อยบ่รอดว่าใช่ ไอ้น้องเนี่ยมันฮ้อนนะ
เกือบข่อยบ่รอด ฮ้อน ฮ้อนน้ำเย็นก่อนเลย
เป่าก่อนลูกแหละ เป่าก่อน พี่ พี่ นี่ นี่ นี่
ปิดก่อนยังให้มันเย็นมันปิด
ปิดก่อน กิน เอาของเจ้าลงมาสู่ไอ้นิวกินเด้อ มื้อนี้อันสีเขียวๆ เริ่มจังบ่เผ็ดเด้อ
แน่กินกว่าอันนี้
ของไอ้นิวซื้อเป็นเผ็ดแต่ดิ้นกินบ่ได้ รสต้มยำกุ้ง ปากเปอไป
เข้าตาแล้ว
บ่ดิ้นดูดขึ้นน่ะ เต้นเข้าตาว่าดินะ
ดูดได้กิน
เล่นเข้าตา หาปลาว่านี่ อ้าว ยังนะ บอกไปตุ้ยอยู่ หาปลาว่านี่ดิ้นให้ไผ
อ้าว แล้วกะเบิ่งคลิปเพิ่นกะอยากหัวแล้วกะโคมท้องไว้แล้ว
อายินหัวแล้ว
อยากหัวเพิ่น
กระเพาะเพิ่นสิฉี่ด้วยเซอเพิ่นเดียวได้ก็ได้
กันเฮาหัวมันว่าเจ็บเด้
หัวดิ้นนั่นแล้ว หัวดิ้นให้แม่เด้ อันหัวดิ้นงอนแม่เด้
อันดิ้นให้น้ำนอง
เป๊ะโลดติ ตีเป๊ะ เออ เฮ็ดซี่เลย เพิ่นสอนป้าแล้วว่าเฮ็ดไปซี่เลย ลูกอย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้เด้อ โดย ลูกผิดไปแล้วบ่ โดย ขอโทษแล้วบ่
โทษแล้ว
เฮ็ดได้ ขอโทษ เฮ็ดได้
มันยังกับแข้วนะ
เอาเข้าออกอยู่ติ จักมันยัง คาแข้วบ่ แซ่บบ่
บ่ใช่นี่นะ มันเผ็ดอ่ะ ยุบ
เออ กินน้ำถ้วยพี่ดอก กินน้ำถ้วยพี่ เผ็ดยังอยากกิน ยังแซ่บอร่อย แซ่บอร่อยอยู่ เยี่ยม เยี่ยม
ก็เอาเข้าอยู่
<laughs> วุ่นเข้าวุ่นออกอยู่ดิ
คาแข้วบ่ ฮะ บ่ลูก
แซ่บ มื้อนี้ยังกินแซ่บเฉยนะ
เบิดเลย
แซ่บเฉย เห็นแล้วอะไรอันนี้เฮือนงามนะ
แล้วแล้ว
คือเห็นไผใส่อันกายมากินนี่ คือเห็นสวาบสวาบอยู่
แล้วเฮ็ดเสาน่ะ
ยังเฮ็ดเสาบ่ เสายังอีก
อันเสา
ยังบ่ได้ไปเบิ่ง ได้ไปเบิ่งเฮือนงามอาอินบ่ ไปบ่ ไปเบิ่งกาบกาบบ่ ให้กาบคดโกคบก้นบ่
ไปบ่
ไปเบิ่งเฮือนงามอาอินเนาะ ชวนอาอินย่างไปเด้อ ให้กระเพาะเราฉีกอีกเด้อ
ไปแล้วห้องนึงแล้ว
ไปยัง ไปเบิ่งเขาใช้รถไฟนะ ใช้ได้รถไฟนะ
ใช่เลย
ไต่เบิ่งได้นี่ไฟนะ
งาม
งามเลย อ๋อ ตะ บอกให้อันเพิ่นมาติดเฮือนน้องเชอเด้อ ไฟเฮือนน้องเชอเหลือหลอดเดียวนึงทั้งเบิดค่ะ ดับบ่แดค่ะ ฝนตกนะ
เข้านั่นช่วย
หลอดน้อยนะบ่มีเลย
น่ะ หมกน่ะ หมกเป็ดน่ะ นี่ไงน่ะ สามหมก
หมกเป็ด ช่างว่าแท้หมกเป็ด ขอชิมแน่
หมกไก่อย่างเดียว
นิ้วมันคือบ่ถอดนอกนางน่ะ
ประตูเจ้ากินที่นี่
กบน้ำมันสดหัวคน
เปิดซาน เปิดซาน เช็ดแมวเบิ่ง ที่เท่า
ต้มหัวปลา
นี่นี่นี่ อันน้องเชอกิน
อันตู้
ฮะ ไผมา ไผมานะ ห้องหานะ
ไผนี่
อยู่เฮือนบ่ ไผมาหาตุ้ย
บ่จักคน
เอาดิน ไผมาว่าแม่ตุ้ยผูกแขนนะลิน
บอกของแม่ตุ้ยนะ
บอกเพิ่นมาว่าแม่ตุ้ยไปผูกแขนแต่งงานบ่ อู้ กินยังอันนี้ กินยังอันนี้
แยกกันแบบนี้แล้ว
กินหมากแตง <laughs> กินหมากแตงเต็มปากอะดิ ว้า ย่อยเฉยๆอีก พี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่มากินหมากไอ้น้ำตุ้ย มา มาแซ่บบ่ตุ้ย
แซ่บอยู่ หมากกะทันนั่นบ่าวพัด บัวทอง
หมากกะทันบ่าวทัด บ่าวพัด
บ่าวพัด บ่าวพัดแผ่นทอง
แซ่บแซ่บ
ติดตาม
ยาไม่อยาก
ชมหับฟังเลยเด้อ แอนพัดเด้อ ท่านเจ้ากันนะคักนะ
จุ่ม
ปล่อย
อ่ะ ปล่อย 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 เว้ากินหมากแตงเต็มปากก็เอาจะบ่ออกแล้วเนี่ย ปัวปัว ป้าโต เอ้าเฮ้ย ข่อยเฮ็ดก็เฮ็ดจับเจือแล้วลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดแบบนี้ มา คายออก คายออก เออ ย่าเลย ย่าก็ย่าไปกินอีกไม่มีนะ
กินบ่อาป้อนนะ
เค็ดแข้วเลยตุ้ย เบิ่ง เกลือก็มีเลยตุ้ย เนี่ย เกลือมัน เฮ้ย เอาไปเลย นี่
บ่ได้เห็น
นี่
มาเฮ็ดให้คักแน่อยู่น่ะ
แซ่บ มีทั้งแจ่วเปียก มีทั้งแจ่วผง
โอ้ย
มากระทัน
มาพัดอันเป็นท้องไง
หมากหวานก็หวานเลย หมากส้มก็ส้ม
หวาน
เนี่ยหลายก๊กเลยเนาะ
หลายก๊ก
มึงกันน่ะ
มากินสุกไหมยังอ่ะ แซ่บ
ตำใส่หัวใบผักบัว
หมดแดงเบิดบ่หมดแดง
เบิดแล้ว
ฮะ บ่เสีย ขอเมือตำใส่หมากกะแตบ
มันจะมะกอกหั่นแหละ ตำใส่มะกอก
บอกเขาแล้วมาขาย
ไปอะ
ถามดินกว่า ดินจัก ปาเตอร์จักอยู่
นี่มันไผนางมาขายนะ
ให้มาขายหมากกะแตบให้นะ
น้องช่างเตี้ยนะ น้องบอกคืออ้ายวะ น้องวะ มีไผแน่
ช่างเตี้ย
ผู้ชายบ่
มึงนี่แม่
ผู้ชาย
เออ บ่าวนั่น
เดี๋ยวมึงจะเท่านี้
เป็นยัง
สีทนนะ บ่าวสีทนนะแม่จ๊ะ
บ่แม่น บ่แม่น ไม่ชื่ออย่างนี้
อันนั้นบ่ บ่าวอันนั้นนะ เขาว่าบ่าวอัน
คาโค
โอ้ย ส้มบัดนี้ อุ้ย ปวดกราม มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินส้มหมากกะทันยามแลงเนาะ บ่แอนเนี่ย
เออ อีนิวเว้าอยู่มื้อนั้น แม่นั่นเอง ป้าเตี้ยกันดา
อ่ะ อิงห้ามกินเด้อ อิงเถอะ
ตำให้มะกอกเอาอยู่นะ มีหมูแดงอ่ะ
บ่ยังว่ามีหมูแดงคอสิดอก
ครับ จะไป
เอาก้อนกบอัน
กินได้ไหมจุ้ย เพิ่นสิไปไว้มาซะ
นี่
<laughs> พอนะพี่น้องเอ้ย ส้มส้ม
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่สินส้มอ่ะ
บ่
ท้องดีดิชนะ
มากระป้อมบันว่าอันพี่ดวงเอาให้ได้ดอก 10 หน่วย โยมกินแต่ละมื้อ กินข้าวยาแต่กินทุกมื้อ มันยังซองบ่คือชามันเอาให้เพิ่นเติบเลย พี่ดวงเอามาให้มื้อนั้นน่ะ
พอ พอ
บ่เห็นล่าส่งทำมื้อ
ส้ม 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 ถืกแต่หมากส้ม บ่ถืกหมากหวาน หมากหวานหน่อยๆ
มันนี่หวานหมากเสียยาวหน่อยๆ ดอกหวาน
ตัดภาพมาหาบ่าววินกันพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเบิดคืนแม่ว่ะ
หัวทองเลย ใช่หมากกะทันเจ้าเก็บมาผ่าดีเด้อ ซื้อหลาย
พี่น้องเอ้ย
ข้างพ่อแม่ลูกกับข้างพ่อลูกคืนนี่นะ
แม่กับข้างพ่อแม่
แม่กับข้างพ่อแม่
เอ้าเฮ้ย ลูกก็เอื้อเอื้อ แม่ก็เอื้อเอื้ออยู่ติ
แม่ก็นอนน่ะลูกบ่ได้วะ
มีแต่พ่ออย่างเดียวติ
พ่ออย่างเดียวคือ
ว้าย เป็นใจด่านน้อยข่อยพี่น้องเอ้ย เป็นใจแล้ว วัคซีนสองเข็ม นอนแอร์เบิดคืนเพิ่นว่าเนาะ เฮ้ย เอ้า แสบตาบาดนี่ เอื้อยดินโตกินมาม่าดีดใส่ตา วินเอ้ย ให้ฮ้องท้องแตก ไปแล้ว มันเซาแล้ว มันเซาแล้ว <laughs> เอาให้เป่าให้มา ให้เป่าให้มา เพียง เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ อย่ากินเด้อ บัดนี้แม่บอกว่าบ่ให้กินก็ยังกิน แนวดีดใส่ปากตา ดีดใส่ตาติบัดนี้
พอแล้วบ่ พอแล้วบ่
ฮะ เพียง
พอแล้วเนาะ
น้องเป็นใจลูกละ น้องเป็นใจ เออ น้องเป็นใจ พอแล้วนะ สอน้ำมัน เดี๋ยวมันสิเจ็บปากอีกเจ็บตาอีกค่ะน้องลิน พอแล้ว พอแล้ว สอน้องมานี่ ให้น้องนอนก่อนลูกละ ให้น้องวินนอนเนาะ นอนเด้อ จะมื้อแลงมานอนน้องเด้อตู่เด้อ มาเบิ่งน้องเด้อ อาอินนะเจ็บท้องนะเด้อ ป้าป้าลาพี่ลาน้องไปสิ ป้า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  แม่สิอุ้มน้องมันเนี่ย น้องมันแย่วนะ น้องแย่ว เฮ้ย น้องแย่ว ไปลงหดผักนำเอื้อยนิวผู้ไป ลงหดผักไป เปียกเปียบ่ได้บัดนี้หดผักค่ะ
บุกลูกตัวเองกับผู้ใหญ่เด้อ
ไปลงไป บัดนี้เพิ่นสิไปหดผักแล้วเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
โอเค โอเค ใส่เกิบเลย
ใส่เกิบอีก ไปใส่เกิบ
บ่ หดเอานำหั้นลูก ตักเอานำเองไงนั่น
ตักเอานำโบงไง
เอาบัว
ไปจอน
ไปจอน ใส่ผักแห้งแท้ หด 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 หด
ผักแห้งแท้นี่นั่นเว้ย
โอ้ย ผักแห้งแท้ อ๋อ ละหมื่นได้ ละหมื่นได้ ละหมื่น ละหมื่น
ผักแห้งแท้นี่นั่น
แห้งได้จังมาหดน่ะ ผักแพรวเรางามแท้ดินนี่ โอ้ แม่ตุ้ยถอนไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถอนไปคั่นส้มแล้ว งามแท้นิว อันนั้นนี่นิว กะ
งามผักกาด อันนั้นผักกาดขาว นี่ผักกาด
นี่ดิ ผักบั่วที่นิวกับอันแม่บงมื้อนั้นได้ กับไอ้อินกับไอ้นิวกับน้องเซอร์มื้อนั้นได้นี่นะ
ฮะ
เอาหดให้เพิ่นหดแน่ บ่ใส่น้ำหลายเลยลูก โดย โดย ผักหอมงามแท้นี่พี่น้องเอ้ย พอดีใส่แจ่วเลย แบบนี้ใส่ลาบ งามงามงาม เอ้า ถึกตีนดิน <laughs> นิวนี่ โอ้ย กะบอกจับเจื้อเลยดุ บอกไอ้นิวจับเจื้อเลย ถึกตีนน้องนะ ว่าสิ
ไปมึง เดี๋ยวไอ้ตักให้มา
ตักหน่อยหนึ่งไอ้นิว บ่หลายดอก เออ อ่ะ หดไปดิ หด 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 หดไปดิ
หดน้ำทางหลังดินพุ่น
อ่ะ หดผักบุ้ง หดผักบุ้ง ผักบุ้ง นี่งามแท้นี่ แม่น เฮ้ย แม่น เก่ง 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 อ่ะ หดอีก หดอีก
นิวจะไป
อย่าไป นิว อย่าไป
เกิดสิโดดลงแฮงดีกว่า
โดดลงไปเพิ่นจึงเตรียมตกค่ะ ตักให้น้องแน่ละ
โอ้ย ดีเลย
หน่อยหนึ่งเด้อ เอาหน่อยหนึ่งเด้อ เออ เอาหน่อยนึง
เอา ได้อยู่บ่
ฮึบ เสื้อเปียกบ่ได้เตี้ย ยับมาอีกเลย ยับมาพี้ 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 บ่อนมันแห้งพี้ ฮึบ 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 เออ เก่ง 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 มาหดให้แม่ตุ้ยคู่มื้อเด้อ แม่ตุ้ยลาวบ่มีแฮง ให้ดินมาหดให้ลาวเด้อ มา แม่สิตักน้ำให้อีกมา เอามา แม่สิตักน้ำให้มา เอ้ย ยืนอยู่หั่นแล้วดินนะ แต่หดผักกาดอันหลังหั่นนะ อันหลังหั่นนะ งามแท้นี่ เออ เก่ง ฮึบ ฮึบ สิดออก สิดออกบัดนี้ เอ้า เอ้า โอเค ยังอะนะ เสื้อเปียก เสื้อเปียก อาบน้ำเลยเด้อ จั่งเมือ มา สิตักให้อีกนี่ ไปสาลาป้าลุงก่อน อ่ะ สบายดีป้าลุงงามๆ นี่ โดย ลาเด้อ เด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สบายดี
โดย ไปซะพี่น้องเอ้ย ลาพี่ลาน้องก่อนเนาะ ให้เอื้อยนิวกับน้องเชอหดผักกัน ไป เอื้อยนิวตักให้เตี้ยนี่หน่อยนึง
เอาเตี้ย เตี้ยตุ้ย